สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ NEXUS TOWN นะครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรี พี ซี มือถือเลยนะ ส่วนใครที่จะเล่นเซิร์ฟนี้นะ ต้องไปขอ whitelist ที่ Discord ใต้คลิปด้วยนะครับ นี่คิดอะไรไม่ออกเข้า Discord นะครับ เซิร์ฟนี้นะ อย่าลืมนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ติดต่อแอดมินได้ทาง Discord ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทุกคนนะ ต้องย้ำแบบนี้แล้วกันนะครับ ทั้ง พี ซี มือถือเลยนะครับ นี่ ถ้าใครยังไม่มีแอป Discord ก็ไปโหลดมาเนาะ ถ้ามือถือเนาะ อืม ส่วน พี ซี นี่สบายอยู่แล้วนะครับ เข้าไปใน Discord เนาะ และสำหรับคนที่เข้ามาเล่นได้แล้วนะครับ ก็จะมีของให้เพียบเลยเนาะ อย่างเมื่อกี้นะครับ มีรถฟรีให้ด้วยหนึ่งคันนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เนาะ และนี่ก็จะเป็นกาชาปองนะครับ แจกให้สามลูกนะครับ มีโอกาสลุ้นรับไอ้ผ้าคลุมเนาะ เป็นผ้าคลุมโจรสลัดนะครับ นี่เป็นของทหารเรือด้วยนะครับ เป็นธรรมดาเนาะ แล้วก็จะมีกระเป๋าสติ๊กด้วยเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกาชารถนะครับ สามารถ donate ได้นะครับ กับแอดมินนะครับ นี่ติดต่อได้ที่ Discord นั่นแหละนะครับ นี่ก็สามารถที่จะเปิดสุ่มดูได้นะครับ นี่เติมเป็นร้อยลูกเลยนะ <laughs> อันนี้ก็คือผลจากการเปิดร้อยลูกนะครับ ก็ได้ตังมา หมื่นสองพัน นะ แล้วก็ได้รถมาสองคันเลยนะครับ นี่แล้วก็ได้เงินแดงมา เจ็ดพันห้าร้อย ครับ นี่เงินเขียว แปดหมื่น นะครับ ทุกคนผมดูเพจ อืม ไอ้ หมื่นสองพัน นั่นก็คือเปิดจากกาชาสามลูกเนาะ อืม นี่ครับ ได้ตังมาเป็นแสนแล้วเนี่ย แล้วก็ในเซิร์ฟนี่มีกาชารถการันตีด้วยนะครับ ก็คือเปิดมาได้รถแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องสุ่มนะว่าจะได้รถแบบไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ อี โว มานะครับ นี่ส่วนไอ้กาชาที่เติมไอ้นี่เมื่อกี้นะครับ ที่ไม่ใช่กาชาการันตีเนี่ยได้ อาร์ สามสอง มานะครับ นี่ อาร์ สามสี่ วุฒเวท เออ สามสอง สามสี่ สามห้า นะ อืม เมื่อกี้ได้ สามสี่ เนาะ มานะครับ นี่เป็นสีฟ้าด้วยแหละนะ และถ้าใครจะเสกรถนะครับ ก็มาเสกตรงนี้ได้นะครับ จะมีจุดเสกรถกับจุดเก็บรถนะครับ นี่ พอสตาร์ทนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ นี่ แต่งมาแล้วด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะ อืม ใส่สปอยเลอร์ด้วยนะครับ นี่ ไม่ธรรมดา สีดำด้วย แล้วก็เปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ นี่ ถ้าใครจะแต่งก็เข้ามาแต่งได้นะครับ ไม่ชอบสีฟ้า ใส่สีไหนก็ได้นะครับ ไปที่ร้านแต่งรถได้นะครับ นี่ สวยปะล่ะ และถ้าเก็บนะครับ ลงจากรถก่อนนะ แล้วก็มากดตัว H ตรงนี้นะครับ มันก็จะหายไปเนาะ อืม แล้วต่อไปครับ เดี๋ยวจะเสกรถให้ใหม่นะครับ นี่ก็เป็นรถเวฟเนาะ <laughs> รถเวฟนี่ก็มีอยู่ในเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟ mod เนาะ อืม มีทุกแบบทุกสไตล์เลยนะครับ นี่ แล้วก็ไอ้ชุดนี้ก็ตอนเริ่มเกมเนาะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าชอบชุดไหนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น อี โว นะครับทุกคนนะ นี่ มิตซูบิชิครับ มิตซูบิชิ อี โว นี่เลย สวยปะล่ะ สีส้มด้วยนะครับ แต่งมาให้ด้วยนะครับ มีไอ้ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย แล้วก็ไอ้รถ mod เนี่ยมันข้อดีมีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้ามันชนน่ะ มันจะไม่พังนะครับ หมายถึงไอ้สเกิร์ตน่ะมันจะไม่แตกไม่อะไรนะครับ แต่ว่าถ้ามันจะพังนะมันก็จะมีควันขึ้นมาอยู่นะ แต่ว่าสเกิร์ตพวกนี้มันจะไม่บุบออกไปนั่นเองครับ และต่อไปครับเป็นกิจกรรมรับวาเลนไทน์นี้นะครับ เปิดให้เล่นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ นี่เปิดก่อนวาเลนไทน์ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับ แจกรถคาสีชมพูคันนี้เลยนะครับ บอกตรงนะครับว่าสวยสุดจัดเลยนะครับ นี่ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็มาเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ ก็คือกิจกรรมนี้ครับพอเรามาแล้วนะครับ มันจะได้สองอย่างเนาะก็จะมีรถคาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วย ไม่ใช่กระเป๋าสิเป็นเหมือนแฟชั่นนะครับ ติดตัวเราเนาะเป็นรูปหมีสามตัวนั่นแหละนะ ถ้าใครจะเล่นนะครับ ให้เราวิ่งขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ขับรถขึ้นไปก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับ นี่ขึ้นไปด้านบนเลย พอเรามาถึงด้านบนแล้วนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของกิจกรรมบอกนะครับ วิธีดูดูยังไงนะครับ ก็คือจะมีตัวละคร ยืนอยู่ซ้ายมือของเรานะครับ นี่เดี๋ยวเราก็เข้าไปอ่านเนาะ ก็คือเราต้องหาหัวใจสองชนิดนะครับ มาแลกเนาะอืมก็จะมีหัวใจเปิดใน จี พี เอส เนาะ ก็จะเป็นหัวใจที่ซ่อนอยู่ในป่านะครับ อันนี้หาง่ายเนาะอืมเป็นอีเวนต์นะครับ เก็บสักประมาณสักร้อยหัวใจนี่แหละนะอืมแล้วก็จะมีหัวใจที่สองนะครับ หัวใจนักล่านะ อันนี้ต้องเล่นกิจกรรมโดยการขับรถเล่นนั่นเองครับ แต่ก็ขับประมาณสักร้อยรอบนะ ถึงจะได้นะครับ ทุกคนนะ แต่ว่ามันได้จริงนะทุกคนนะ อืม ก็ลองมาเล่นดู และมันก็เล่นไม่ถึงกับยากเนาะนี่ไง ก็จะแนะนำวิธีการเล่นนะครับ พอเราขับมานะครับ สังเกตดูนะ ถ้าเราขับตรงไปเฉยๆนะครับ มันจะไม่ผ่านแบบนี้นะครับ อืม แต่มันก็ใจดีนะ มันจะกลับไปยังจุดที่ checkpoint ของเราเนาะ และสังเกตดูนะครับ เราต้องมาซ้ายมือแบบนี้นะครับ นี่ในจุดแรกเท่านั้นแหละนะ จุดต่อไปนะครับ แค่เราขับตรงไปอย่างเดียวนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะ อย่าลืมนะ ในจุดแรกเราต้องสังเกตที่ซ้ายมือเนาะ เราต้องขับไปทางซ้ายมือนะครับ อืม เพื่อเพิ่มความเร็วของรถนั่นเองครับ นี่มันจะมี เอ่อ เหมือน ข้อต่อมันอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวลองเล่นดูทุกคนน่าจะเข้าใจ นี่ แล้วก็จุดต่อไปครับ เราต้องขับมายังสีเขียวนะ ก็จะเป็น รถแท็กเตอร์ป่ะ หรือรถอะไรสักอย่างเนี่ย รถเก็บลูกกอล์ฟใช่ไหม อืม รถคันนี้นะครับ นี่ เราก็แค่ขับแบบนี้เนี่ยนะ อันนี้ง่ายนะครับ อืม ถือว่าเป็นด่านที่ <laughs> ไม่ยากนะครับ อืม ค่อยๆขับมาแล้วก็ขับมาทางซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะตกไปตรงกลางตรงนั้นนะ อันนี้ถือว่าง่ายนะ แต่อันต่อไปเนี่ยถือว่ายากนะครับ เพราะว่าผมเล่นแทบจะไม่ผ่านนะครับ <laughs> หรือว่า skill ผมอาจจะไม่มีนะครับทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นการขับรถปั๊บยัง เอ่อ ด้ายแดงหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ <laughs> ก็จะเป็นเส้นทางเนาะเส้นทางเล็กๆนะครับนี่ขับไปก็สนุกดีนะ นี่ขับไปตรงดูดิเพื่อนผมไปฉลุยเลยนะครับแค่ขยับนิดเดียวตกเลยนะครับนี่ต้องขยับเบาๆเนาะนี่ก็ลองเล่นดูนะผมคิดว่าน่าจะสนุกนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับและสมมติว่าเราผ่านมาได้นะนี่ก็คือสมมตินะอืม ก็คือถ้าถ้าเราผ่านมาได้นะครับเราก็ จะมายังจุดนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วเราก็ได้หัวใจมาหนึ่งดวงนั่นเองครับนี่แล้วเราก็ต้องไปเก็บเรื่อยๆนะครับประมาณสักร้อยลูกนี่นะร้อยครั้งทุกคนประมาณนั้นแหละนะอืมก็ลองเข้าไปกดแลกดูนะครับว่ามันต้องการเท่าไหร่นะอืมแต่มันก็ดีนะมันวาร์ปกลับมายังจุด checkpoint ให้เราตลอดเลยนะครับนี่สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ และส่วนหัวใจอีกอันหนึ่งนะอันนี้บอกเลยว่าหาง่ายนะครับแค่เรามายังบ่อน้ำนี้นะครับนี่ นี่บ่อน้ำนี้เลยนะครับมันก็จะมีหัวใจซ่อนอยู่นะครับเป็นสีแดงๆนะครับไม่ใช่หัวใจใหญ่นี่เนาะแต่จะเป็นหัวใจเล็กๆเนี่ยอืมที่ติดอยู่ตามต้นไม้นะครับแค่มาเก็บเอาเท่านั้นแหละนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมง่ายเนาะอืม ก็เอาสองอันนะไปรวมกันนะครับแล้วก็ไปแลกของรางวัลนะครับทุกคนนะนี่ของรางวัลก็จะเป็นรถคาสีชมพูนั่นแหละนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับนี่ถ้าใครได้ไปนี่บอกเลยนะโคตรฟินนะครับอืมเอาไปอวดเพื่อนได้นะครับว่าทำมาแล้วแล้วก็ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแฟชั่นไอ้รูปหมีนั่นแหละนะอืมทั้งสามตัวนะครับแล้วก็แลกเอาได้นะว่าจะเอาอะไรนะครับนี่บางคนอาจจะได้ เอ่อหมีเนาะเพราะว่าเราอาจจะมีรถเท่อยู่แล้วนะครับไอ้รถสีชมพูผู้หญิงอาจจะชอบนะอืมแต่ผู้ชายอาจจะไม่ชอบเนาะก็แลกเอาตุ๊กตาหมีพวกนี้ก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวมันก็จะมีอยู่ตามป่าทั่วไปนะครับเป็นรูปหัวใจสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับอืมก็ลองมาเล่นดูนะกิจกรรมนี้และในเซิร์ฟนี้ครับก็มีงานให้เล่นหลากหลายเลยนะครับเราก็ลองมาเล่นดูนะครับอันนี้ก็พามาชายทะเลแบบชิลๆนะครับก็จะมีกุ้งให้เราเก็บนะครับเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับนี่เลย <laughs> อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะก็คือเวลาน่ะมันจะปรับตามโลกจริงนะครับอืมถ้าเราเล่นตอนเช้ามันก็จะเช้าตลอดเลยนะครับถ้าเราเล่นตอนดึกมันก็จะมืดแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพอดีอัดตอนดึกเนาะอืมก็เลยเป็นมืดๆแบบนี้นะครับนี่ก็ลองมาเล่นดูครับเวลาปรับตามโลกจริงของเราด้วยนะครับเซิร์ฟนี้อืมแล้วก็มาเก็บปูเก็บหอยได้นะมีหลายแบบเนาะอืมนี่อันนี้ก็จะเป็นแค่งานเดียวเท่านั้นนะครับนี่ก็มีอีกหลายงานนะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับเซิร์ฟนี้อืมแต่ก็มีแฟชั่นให้เราเล่นเยอะเนาะ และเซิร์ฟนี้ครับ อ่าใกล้ๆกับจุดปูก็จะมีจุด process ด้วยนะครับก็คือปูสองอัน process ได้หนึ่งอันนะครับนี่เงื่อนไขง่ายๆนะครับเซิร์ฟนี้และตอนที่เรา process อยู่นะครับมันก็จะเป็น process อัตโนมัติไปเรื่อยจนกว่าจะหมดตัวแล้วนะหรือว่าถ้าเราจะหยุดก็กดตัว H นะครับโอ้กดตัว H ฮ่องกงเนี่ย ก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะหยุดให้นะครับนี่ก็ลองมาเล่นดูนะครับเซิร์ฟนี้ถ้ากำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับนี่ถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่สมัครเซิร์ฟนี้ได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับบอกว่าขอ whitelist หน่อยครับแอดมิน